สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลเอกชัย สัมผัสจากใจ ห่วงใยดูแลคุณ ถนนเอกชัย จังหวัดสมุทรสาคร โทร 034 417 999 สายด่วนฮอตไลน์ 1715
ประสานมาว่ามี6ข้อก็ได้ประชุมร่วมกันทางจังหวัดแล้ว ในส่วนประเด็นผมขอพูดในส่วนประเด็นเร่งด่วนนะครับว่าที่ว่า อยากให้ทาง ผู้ว่าแล้วก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ได้อารมณ์มารวยในแง่ของความช่วยเหลือที่ว่าเรายังขาดแคลนแรงงานอยู่แล้วอาจจะมีบางส่วนเนี่ยยังใช้แรงงานที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเนี่ยก็อยาก
เอาตรงๆเลยไม่เอาใจกันนะครับ
ก็คือยังสั่งการแบบนั้นไม่ได้เพราะว่าท่านผู้ว่าก็บอกว่าถ้าสั่งแบบนั้นก็จะโดน มาตรา1เป็นปัญหาของเราเนี่ยนะครับว่า เพียงแต่ว่า ถ้าเกิดพวกเรา ยังเดือดร้อนอยู่เราก็ต้องหามาตรการช่วยเหลือตัวเองต่อไป นะครับว่า จะมีมาตรการที่จะทำอย่างไรเพื่อจะเรียกร้องให้ทางจังหวัดเนี่ยถ้าเดือดร้อนจริงๆเนี่ย เราจะมีมาตรการอะไรต่อไปยังไงก็แล้วแต่เราเดือดร้อนในระดับไหนเราก็ต้องประเมินตัวเองนะครับเรื่องไปความก็ ไป ช่วยแก้ปัญหาต่อไป แต่ปัญหาที่สุดก็คงจะตอบได้เท่านี้ การเรียกประชุมใหญ่แล้วกันแล้วก็มีการลงทะเบียนสมาชิกด้วยเพราะว่าท่านผู้ว่าก็ทางจังหวัดจะช่วย ทางมีตัวแทนช่วยประสานกับทาง ท่านผู้ว่าก็บอกว่าใช้เป็น
ได้หมดแล้วแล้วพี่ดาวก็บอก
อ๋อก็จะ
ว่าไง ตามโรงงานไม่ได้หรอก
โรงงานไม่ได้
อยากจะให้เขาเปิดอะไรเนี่ย
ต้องระวังแหละเพราะว่าเขาบอกว่าหน่วยงานอื่นเขาไม่ได้สามารถควบคุมได้หรือ
มันนั่งคุยคนบางทีมันไม่ได้มานั่งคุยในที่ประชุมนะตอนนี้หน่วยงานจังหวัดเขาไม่ได้จับเลยเขาลงมาแค่ตรวจเรื่องแรงงานเด็กเนี่ยมันสำคัญตอนนี้แค่นั้นเองเดี๋ยวเรานี่ได้รับปากกับท่านผู้ว่าแล้วนะว่าเราจะไม่มีแรงงานเด็กเพราะฉะนั้นต้องช่วยถ้าใครมีงานในสมาคมเราแจ้งให้จับด้วยเพราะงั้นเราไปเดือดร้อนกับคนที่เขาไม่มีถูกไหมแต่อันนี้มานั่งคุยทุกคนมันไม่ไหวเดี๋ยวประชุมวันที่20เราคุยกันเพื่อความอยู่รอดของทุกคนและจังหวัดเราด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน คือถ้าแรงงานเด็กเดียวเราไม่ซีเรียส เด็ก
45เนี่ย ให้ลูกหลานทำงานไม่ได้เลยง่อย แล้วบายอะไรอย่างนี้มา 14 15ไม่ทำงานได้ไปเกาะเรากินอยู่แล้วหยิบอะไรไม่ได้อ่ะ
มีรายละเอียดปลีกย่อยอยู่ผมถึงบอกว่าเอา18เป็นหลักง่ายกว่า18ขึ้นไปเนี่ยมันเป็นผู้ใหญ่แล้วจบ เราใช้ปกติ
สมาชิกก็จะเสนออะไร1 2 3 4ก็ว่ามาว่าเจอ
ใครมีอะไรใครเจออะไรเนี่ยทุกคนจะได้
เราจะมีออฟฟิศเราจะมี
ข้อกฎหมายเนี่ยลงไม่รู้กันเลยเยอะแยะเดี๋ยวต้องมาคุยกันแล้ว
ใช่
ไม่รู้หรอกต้องช่วยกันแล้วให้เราอยู่กันได้
พูดถึงสมมติอ่ะ
ใช่ แล้วเสาร์นี้ไม่ปิดเทอมนะ
จะออนไลน์ด้วยโลก จะได้ออกไป
เริ่มเลยนะครับวันนี้ผู้ประกอบการที่เรียกว่ากลุ่มล้งแกะปลาแล่ปลาและแกะกุ้งเนี่ยก็มาพบผู้ว่านะครับก็มาร่วมกันร้อยกว่ารายแล้วก็ยังมีสมาชิกท่านอื่นอยู่ก็ได้พบท่านผู้ว่า ก็เรามีข้อเสนอท่านผู้ว่าไปจากกรณีที่จังหวัดเนี่ยมีประกาศว่าจะออกตรวจท่านผู้ว่าใช้คำว่าตรวจสอบนะครับ ประเภทกิจการล้งเนี่ยอันเนื่องมาจากมีข่าวจากที่สหรัฐอเมริกาว่ามีการใช้แรงงานเด็กแล้วก็เอาเปรียบแรงงานเนี่ยเขาก็จะมีการเรียกว่าเฝ้าระวังและอาจจะไปถึงขั้นกีดกันการค้าไม่ให้ส่งออกอาหารทะเลแช่แข็งไปที่ยุโรปและอเมริกา วันนี้ที่เรามาพบท่านผู้ว่าก็เนื่องมาจากจดหมายที่ทางจังหวัดกำหนดมาตรการการตรวจสอบตามล้งต่างๆที่จัดคณะทำงานมาถึง3ชุดนะครับเราก็เกรงว่าในการเราไปตรวจสอบของท่านเนี่ยท่านก็จะอาจจะโยงไปถึงเรื่องของการจับกุมกรณี แรงงานที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานที่ถูกต้องด้วยซึ่งวันนี้ก็มาพบแล้วก็ได้คำตอบจากท่านผู้ว่าว่าท่าน ไม่ได้เน้นเรื่องการจับกุมแรงงานที่ไม่มีใบอนุญาตแต่ท่านต้องการเน้นแก้ไขประเด็นความขัดแย้งเรื่องการใช้แรงงานเด็กให้ได้ในเรื่องนี้เป็นเรื่องหลัก แล้วก็ในเรื่องอื่นๆนั้นเราก็ได้มีนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการชะลอการจับกุมนะครับเรื่องของการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าว เพื่อขอทำงานเพื่ออนุญาตทำงานเนี่ยเพิ่มเติมจากที่มันมติครม.ไปแล้วนะครับแล้วก็มีเรื่องอื่นๆที่เป็นเรื่องการจัดระบบในระยะยาวก็ได้แก่เรื่องของ การ ออกข้อบังคับหรือระเบียบให้แรงงานเนี่ยอยู่กับนายจ้างเดิมเนี่ยไม่น้อยกว่า2ปี ครับแล้วก็เรื่องของการจัดประเภทแรงงาน กลุ่มใช้แรงงานประเภทลงเนี่ยให้แยกออกจากอุตสาหกรรมใหญ่ซึ่งมันมี ระเบียบเกี่ยวกับเรื่องพรบแรงงานเนี่ยที่แตกต่างกันในการควบคุมมันก็ต้องเรียกว่า น้อยกว่าทางระบบอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็มีเรื่องของการประกันสุขภาพกับการประกันอุบัติเหตุที่เอามาใช้ในกิจการประเภทลงเนี่ยแทนเรื่องของประกันสังคมอันนี้ก็คือหัวข้อหลักๆที่เราได้พบท่านผู้ว่า
แล้วสรุป ว่าไง
ก็สรุปว่าท่านผู้ว่าก็รับข้อเสนอเราทั้งหมดนะครับแล้วก็ส่วนที่เรียกว่าการจับกลุ่มเนี่ยท่านบอกว่าท่านก็ไม่ได้เน้นก็คือไม่ต้องบอกท่านชะลอเพราะท่านก็ไม่ได้จับไม่ได้เน้นการจับกลุ่มอยู่แล้วแต่ว่าท่านในฐานะเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยท่านก็ไม่สามารถที่จะ ประกาศว่าจะไม่จับกลุ่มเพราะนั่นคือการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ นะครับแต่ส่วนกรณีที่มีหน่วยงานจากส่วนกลางต่างๆเนี่ยอันนี้ในความเห็นส่วนตัวนะครับผมคิดว่าท่านก็คงจะประสานงานให้ อันเนื่องมาจากความเดือดร้อนของผู้ประกอบการที่การขาดจากประเด็นเรื่องการขาดแคลนแรงงานมากกว่าเรื่องการเจตนาทำผิดกฎหมายครับแล้วก็ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยที่เป็นการจัดระบบต่างๆเนี่ยก็ได้มีหน่วยงานด้านแรงงานจังหวัดจัดหางานจังหวัด นะครับแล้วก็กอรมนตมท่านรองท่านผู้รองผู้ว่า สาธารณสุขต่างๆเนี่ยก็รับประเด็นที่เกี่ยวข้องของตัวเองไปพิจารณาต่อเนื่องหรือทำข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเสนอกับทางคณะรัฐมนตรีต่อไปด้วย
ค่ะ สำนัก